ขบวนครับ ขบวนครับนะครับ ของเรานะครับ ขบวนของเขานะครับ ทั้งเจ้าที่นะครับ ทั้งเบิดนะครับ หวยออกไปครับ กับคุณดวงเหรอ คุณดวงเหรอครับ โอ้ เออ ที่อยู่ดอก เป็นถือห้อยอยู่นะครับ เบิ่งหุ่นแล้วครับ สองคนนี่ เบิ่งหุ่นแล้วถือห้อย รับต่อมานะครับ เป็นนางรำนะครับ จาก
ไปหัวหน้าต่างประเทศเนี่ย
ภูดิน ครับ มาถึงด้านหน้าครับ ด้านหน้าศาลาเข้าแถวนะครับ อยู่ขบวนเข้าแถว
มาอย่างงาม ยามเมือย่างจ้า
มาอย่างนางหงส์
มาอย่างนางหงส์
ขาลงไปเหมือน
เอาได้อะไรมาจากวัดบ้างคะ ได้ขวดน้ำ ได้บักแต้จ้า
แต้ใหญ่
ได้ขวดน้ำเปล่าไปใส่บัก ไอ้หยังก่อน หน่อไม้ส้ม
ได้บักแต้
ได้ขวดน้ำไปใส่หน่อไม้ส้ม ได้บักแต้จ้า ตอนไปอย่างสวยงาม กลับย่างจ้า